ภูเขาไฟรูปหัวใจกลางมหาสมุทรนะครับ ถ้าเราซูมมาที่ภูเขาไฟลูกนี้นะครับ เราจะพบกับ ปล่อง รูปหัวใจน่ารักสุดๆ เป็นภูเขาไฟกลางทะเลที่แสนโดดเดี่ยวนะครับ แต่ก็มีกิมมิคที่น่าสนใจแบบว่ามอบความรักให้ท้องทะเลเอารูปหัวใจไปนะครับ ขนาดภูเขาไฟจะเป็นรูปหัวใจนะท่านผู้ชมครับกดหัวใจให้คลิปนี้หรือยังนะถ้าไม่มีกดหัวใจกดไลค์ก็ได้นะครับขอบคุณครับ มาท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาไปดู ปีศาจถั่วนะครับในสหรัฐอเมริกา นี่ถ้าเราซูมมาที่ถนนเส้นนี้นะครับ แล้วเราใช้ Street View เข้าไปเราจะพบกับ ปีศาจถั่วดูหน้าตามันสยองจัดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอาเนียจะชอบถั่วอันนี้หรือเปล่าถึงอาเนียจะชอบถั่วขนาดไหนแต่เจอ ถั่วยิ้มสยองขนาดนี้อาเนียอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับถ้าเกิดตัวนี้มันเป็น SCP นะครับอยากจะตั้งรหัสมันว่าอะไรเป็นถั่ว SCP อะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับในประเทศไทยมีเด็กแว้นนะครับในสวีเดนฮะก็มี เด็กแว้นเหมือนกันนะครับแต่การแว้นครั้งนี้นะครับเป็นการขี่ม้าแว้นนะครับบอกเลยโคตรเท่นะครับถ้าหันไปทางขวานะครับเราจะพบว่า นี่ครับเขายกล้อด้วยเป็นไงเรียกยกล้อไม่ได้เลยยกม้านะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับไม่รู้ว่าเขาเท่แบบตั้งใจอ่ะผมว่าไม่ได้น่าตั้งใจแล้วแหละน่าจะตกใจรถ Google Street View แน่ๆเลยนะครับเรียกได้ว่า ล้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหสงสารน้องม้าโอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรลูกว่าไม่นะผมว่าจะไม่เป็นไรนะครับตอนแรกก็นึกว่าตั้งใจยกล้อนะครับและนี่คือเด็กแว้นสวีเดนฮะมือบนหลังคาสุดลึกลับนะครับถูกถ่ายได้นะครับในประเทศ นิวซีแลนด์นะครับตรงนี้เลย ถ้าเราซูมลงไปบนถนนเส้นหนึ่งนะครับแล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับแล้วเราลองมองไปด้านบนหลังคาจะพบว่า มีมือมือหนึ่งที่มีหน้านะครับอยู่บนหลังคา เขาคือใครทำอะไรตรงนั้นและบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สยองมากเรากระเถิบเข้ามาอีกนิดหนึ่งเราจะพบว่ามีการเบลอหน้าให้น้องด้วย นะครับนี่คือน้องมือที่อยู่บนหลังคาแล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยยืนตั้งงานเด่นขนาดนั้นหรือนี่คือพี่น้องของทิงในเวนเดย์แน่ๆเลยนะครับครอบครัวอดัมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เวลาถ่ายภาพแล้วไม่รู้จะโพสท่าไหนเนี่ยนะครับผมอยากจะให้บุคคลคนนี้เป็นแรงบันดาลใจว่ามันไม่มีขอบเขตในการแบบว่าท่าโพสนะครับถ้าเรา Street View มาในจุดตรงนี้แล้วเราหันไปดูข้างหลังเนี่ยนะครับเราจะพบว่าผู้หญิงคนนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าท่าโพสนั้นนะครับไม่มีข้อจำกัดโพสท่าไหนก็ได้เลยนะครับดูท่าโพสของนางแบบโคตร epic เลยครับมีการเป็นการถ่ายรูปที่เลียนแบบได้ค่อนข้างยากเลยครับเพราะว่าต้องใช้แรงจากแขนชายคนนี้ด้วยแล้วก็การเกร็งหน้าท้องเรียกได้ว่าฉีกทุกกฎเกณฑ์การถ่ายภาพดังนั้นถ้าเกิดเราคิดอะไรออกเราก็โพสไปเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้ทำได้เราก็ทำได้ครับ วันนี้จะพาไปดูรอยเลือดปริศนาในแคโรไลนานะครับสหรัฐอเมริกาในส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับเราจะพบว่ามันมีรอยอะไรบางอย่างอยู่บนพื้นเป็นสีแดงๆนะครับแล้วก็มีเต็มไปด้วยรอยรองเท้าเหยียบไปเหยียบมานะครับเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นการเกิดเรื่องสยองขวัญเกิดขึ้นอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองไปรอบๆแล้วนะครับที่นี่เป็นบ้านที่กำลังสร้างขึ้นนะครับและไอ้สีแดงที่เห็นนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเตาดีเซลนะครับไอ้เตาดีเซลเนี่ยมันจะมีผงๆอยู่ในเตาเวลาดีไปเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นเส้นคิดว่าคนงานน่าจะทำหกแล้วก็เดินเหยียบกันไปกันมาจน ดูเหมือนพื้นที่สุดสยอง ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูเหตุการณ์นะครับเครื่องบินลงจอดบนถนนนะครับถ้าเกิดเราซูมมาในพื้นที่ในส่วนตรงนี้แล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับเราจะพบกับเหตุการณ์นะครับเครื่องบินนะครับจอดบนถนนนะฮะลงจอดอย่างไม่เสียหายอะไรเลยนะครับถ้าเกิดใครคิดแบบนั้นอยู่เราข้ามถนนมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราจะพบว่าเครื่องบินนี้มันเพียงแค่ล่อนลงบนสนามบินที่มีติดอยู่กับถนนเพียงเท่านั้นเพราะว่านู่นน่ะตรงนั้นคือสนามบินนะครับมันทำให้เราได้เห็นภาพหลอกตาเหมือนเครื่องบินบินลงบนถนนแต่ไม่ใช่ครับถนนแค่ลอดใต้สนามบินนะครับเรียกได้ว่าสุดแปลกเลยแล้วก็ภาพ Street View ก็ถ่ายติดแบบว่าเครื่องบินกำลังอยู่จุดนี้พอดิบพอดีด้วยนะสุดยอดครอบครัวหมีแพนด้าในประเทศจีนถ้าเกิดเราซูมมาในพื้นที่ในส่วนตรงนี้แล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับเราจะพบกับฝูงหมีแพนด้านะครับนับร้อยนะครับเรียงเต็มไปหมดเลยมันแทบจะไม่มีทางเดินนะครับดูดิ น้องมองตาด้วยนะ เต็มไปหมดเลยนะครับ เจ้าแพนด้าพวกนี้จะเดินทางไปไหนกันก็ไม่รู้นะครับโอ้โหฝูงแพนด้าอย่างเยอะเลยครับอันนี้นะครับเป็นฝูงแพนด้าที่กำลังเดินขึ้นเรือนะแต่ดูก็รู้ว่ามันคือตุ๊กตาใครมันมุ่งมานะในการเลี้ยงลูกหมีแพนด้าให้ขึ้นเรือเยอะขนาดนี้มีการนั่งรอนะจะเดินทางไปไหนกันก็ไม่รู้นะครับเรียกได้ว่านี่คือฝูงหมีแพนด้าที่เยอะแล้วก็น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะคนไม่มีหน้าถูกถ่ายติดได้ในประเทศสเปนเป็นเกาะหนึ่งในสเปนถ้าเกิดเราซูมมาในเมืองเมืองนี้นะครับแล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับเราจะพบกับคนไม่มีหน้าตัวและก็ผมเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นภาพสุดสยองที่ เห็นครั้งแรกก็ตะลึงอยู่นะครับว่าเขาจะเดินยังไงนะครับใช้ชีวิตยังไงกินยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดเราสังเกตไปด้านหลังนั้นเราจะพบว่าคนนี้แยกร่างได้นะครับทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อมันเป็นเพียงแค่ภาพผิดพลาดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคงไม่มีขาใครก็ตามที่งอกมาจากพื้นแบบนั้นได้หรอกครับแต่ว่าเป็นภาพผิดพลาดที่สุดยอดความ perfect อีกแล้วนะครับเป็นแบบว่าแทบเนียนมาอย่างกับการตัดต่อใน Photoshop อย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับและนี่ก็คือคนไม่มีหน้าฮะคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่มีหน้าแบบนี้จริงๆเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไรนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันบ้านสุดสยองนะครับในโปแลนด์นะครับถ้าเกิดเราซูมมาในพื้นที่ในส่วนตรงนี้แล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับ เรานะครับจะพบกับบ้านสุดสยองนะครับนี่นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นผู้หญิงนะครับนอนอยู่ในโลงศพนะ ซึ่งมองจากตรงนี้ก็รู้นะว่าเป็นตุ๊กตานะดูตรงนี้เหมือนจะเป็นบ้านผีสิงเรามาทัวร์บ้านผีสิงกันดีกว่า เราลองเดินไปข้างหน้านะครับ เราจะพบกับเรื่องราวสุดสยองมากมายที่อยู่ในนี้โอ้โหดูดิยังสยองเลยนะครับ โอ้อะไรเนี่ยเขากำลังผ่าตัดอะไรอยู่ไม่มีหัวด้วยเรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆเลยนะครับใครอยากที่จะไปทัวร์ต่อจากจุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะ copy แล้วเอาไปวางกันเอาเองนะครับมนุษย์ green screen นะครับมีใครรู้จักมนุษย์ green screen บ้างนะครับมนุษย์ green screen จะใส่ชุดเขียวหมดทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราซูมมันที่ในส่วนตรงนี้เราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับเราจะพบกับกิจวัตรประจำวันนะครับของเจ้ามนุษย์ green screen นะครับมากับผองเพื่อนนะครับไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามนะครับ สีขาวสีแดงสีเขียวสีชมพูนะครับเขาไม่ได้เป็นแค่มนุษย์ green screen อย่างเดียวนะเขามีครอบครัวด้วยครับเราลองดูเลยนะครับพวกนี้เขาก็จะมีกิจวัตรประจำวันของเขานะครับในการทำนู่นทำนี่นะ ดูสิมนุษย์ green screen แทงสนุกพร้อมกับผองเพื่อนของเขานะครับที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้อย่างน้อยก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าเจ้ามนุษย์ green screen เนี่ยนะครับเขาก็มีครอบครัวเหมือนกันนะครับ ป่าในออสเตรเลียนะครับตรงพื้นที่ตรงนี้มีภาพ Street View สุดแปลกนะครับถ้าเกิดเราใช้ Street View กระโดดลงไปเราจะพบกับ ภาพนะครับที่ชวนพิศวงเป็นอย่างมากเลยนะครับเหมือนเราอยู่ในมิติพิศวงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นภาพที่บิดเบี้ยวนะครับราวกับงานศิลปะนะครับแต่คนคนนี้นะครับดันไม่เป็นอะไรนะครับอันนี้อาจจะเป็นพลังของบุคคลคนนี้ที่ปล่อยพลังออกมาให้ภาพบิดเบี้ยวแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ดูแล้วเวียนหัวนะครับแต่มองไปมองมาก็สวยดีเหมือนกันนะเหมือนภาพงานศิลปะอะไรแบบนี้เนาะ วันนี้นะครับจะพาไปดูภาพสุดระทึกนะครับในออสเตรเลียนะก็เราซูมมาในพื้นที่ในส่วนตรงนี้นะครับเราจะพบว่ามันมีสะพานแล้วก็แม่น้ำนะฮะถ้าเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับเราจะพบว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นสะพานที่มีน้ำเอ่อขึ้นมานะครับแล้วรถนะครับก็ต้องเดินทางผ่านสะพานสุดระทึกอันนี้นะบอกเลยเลยว่าใครผ่านข้ามสะพานที่ลอดใต้แม่น้ำแล้วน้ำเยอะขนาดนี้ มีสยองกันบ้างนะว่าสะพานจะพังตอนไหนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพ Street View ที่จับภาพสะพานที่ระทึกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาไว้ได้ครับแต่คนพวกนี้นี่เขาเดินแบบโคตรชิลเลยนะหรือสะพานนี้โครงสร้างมันจะแข็งแรงมากแม้แต่น้ำเยอะขนาดไหนก็ไม่กลัวท่านผู้ชมครับถ้าเกิดเจอสะพานแบบนี้นะครับกล้าข้ามกันหรือเปล่านะครับคอมเมนต์กันไปได้เลยวันนี้นะครับจะพาไปดูตุ๊กตาโกโกวานะครับที่เคยฮอตฮิตนะครับเราสามารถมาชื่นชมได้ที่ไต้หวันในจุดตรงนี้นะครับถ้าเราใช้ Street View ลงไปและหันมาทางซ้ายนะครับเราจะพบกับตุ๊กตาโกโกวานะครับที่ตั้งอยู่หน้าเซเว่นอีเลเว่นนะครับตรงนี้เลยนี่ฮะดูจากป้ายแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการโปรโมทนะครับสำหรับซีรีส์ใน Netflix ตอนนั้นนะเอาตุ๊กตาเท่าขนาดของจริงมาตั้งไว้ที่นี่เลยนะครับว้าวในประเทศเม็กซิโกนะครับมีภาพ Street View ที่ทำให้เราได้เห็นเครื่องบินนะครับ ตกลงบนหลังคาบ้านนะครับถ้าเราใช้ Street View ลงมาในส่วนตรงนี้ และเรานะครับหันมาดูตรงนี้เราจะพบว่ามันมีเครื่องบินลำหนึ่งนะครับหล่นทะลุหลังคาบ้านลงไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ไอ้ Street View ย้อนเวลาดูเราจะพบว่าเครื่องบินมันตกอยู่ที่นี่นานแล้วนะครับแล้วก็ไม่น่าใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงน่าจะเป็นการตกแต่งบ้านให้ดูน่าสนใจเวลาใครขับผ่านถนนเส้นนี้นั่นเองนะครับวันนี้นะครับจะพาไปดูเหตุการณ์ปล้นที่ถูกจับภาพได้ใน Google Street View นะครับบอกเลยว่านี่คือภาพของจริงไม่ได้เฟกขึ้นแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดเรา Street View มาที่พื้นที่ตรงนี้ครับเราจะพบว่ามีผู้หญิงกับมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับถ้าเกิดเราถอยลงไปนิดนึงเนี่ยเราจะพบว่าจะมีเหตุการณ์แบบกำลังกระชากกระเป๋าอะไรกันอยู่เนอะเราก็เถิบไปอีกนิดนึงนะครับเราจะพบว่ามีเหตุการณ์ปล้นเกิดขึ้นและถ้าเกิดเรากระเถิบไปสักนิดนึงเราจะพบว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับเลี้ยวหนีออกไปด้านหลังนะครับและผู้หญิงคนนี้เขาก็ทำการวิ่งหนีมาเนอะและถ้าเกิดเราใช้ Street View วิ่งออกไปสักระยะหนึ่งนะครับเราจะพบว่าหน้าคอนโดมิเนียมนะครับจะมีหญิงคนเดิมนะครับที่กำลังร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับนี่คือเหตุการณ์ปล้นของจริงนะครับโดยถามว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงคิดว่าเป็นของจริงแน่นอนไม่ได้เป็นการเฟกหรือตั้งใจทำก็เพราะว่ามีการนำเสนอข่าวของสื่อท้องถิ่นจริงๆนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2023 นะฮะโดยภาพใน Google Street View ดังกล่าวเนี่ยครับถูกนำไปสืบสวนในคดีนี้ด้วยนะครับและนอกจากนั้นยังมีหญิงวัย 57 อีกคนหนึ่งที่โดนปล้นในที่เดียวกันและคนนี้โดนปล้นทั้งกระเป๋าเงินและมือถือนะครับและยังโดนมีดแทงเข้าที่ใบหน้าบาดเจ็บและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ยังโชคดีที่คนที่ถูกจับภาพได้ใน Google Street View เหมือนเขาจะปลอดภัยดีนะครับแต่ผมเชื่อเลยว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นที่เมืองเมืองนี้แน่นอนเลยนะครับ